เนี่ย อยู่แล้วเพื่อทางงอๆแล้วชุดเอาไว้ แล้วก็ยังว่ายืดก็ปั๊บเลย มัน นี่กินแต่พอเลย
โอ้ เออ สามสี่เอา สามห้า
ยอด อยู่ โอ้ย โอ้
ออกแปดสาม สี่แปด
นี่
สี่เก้า
อยู่เลย อยู่เลยเลยอยู่เลยเลย
ห้าเก้า สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด เจ็ดสิบเอ็ด แปดสิบเอ็ด แปดสิบสอง สิบสองเก้า สิบสามเก้า สิบสามสิบ สิบสิบสี่ สิบสิบห้า สิบสิบหก สิบเจ็ดสิบ สิบแปดสิบ
ใส่มันใส่ ไปครับไปไปที่หัวอาจารย์
ยี่สิบเอ็ดต่อสิบเกม